การประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ โรงเรียนวัดคงคาสวัสดิ์ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านท่าแมงลัก ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กเปิดสอน สาม ระดับคือระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ครูจำนวน สิบสาม คน ปัจจุบันมีนางสาวชาลิสาเพ็งหนู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดคงคาสวัสดิ์มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบ ไร่ เก้า ตารางวา มีการแบ่งพื้นที่ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวัน โดยข้อจำกัดทางสภาพภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชน ที่มีสภาพดินเป็นกรด หน้าฝนเป็นโคลนตม หน้าแล้งดินแห้งและแข็ง ประสบปัญหาน้ำท่วมในทุกปี ทำให้ทรัพย์สินสภาพแวดล้อม และผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีปัญหาครอบครัว ไม่ได้รับการดูแลทั้งในด้านอาหารและสุขภาพ ซึ่งส่งผลต่อภาวะโภชนาการของนักเรียนในทุกด้าน ทำให้โรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการโครงการอาหารกลางวันตามมาตรฐาน ห้า ด้านดังนี้มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการบริหารแผนงานโครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน โดยใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวทาง เค เค ที Model Kingdom of Knowledge Team มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และรายงานผลต่อผู้อำนวยการโรงเรียนทราบ คุณครูประจำชั้นบันทึกการรับอาหารกลางวันทุกคนทุกวัน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการ ในการกำหนดเมนูอาหารกลางวัน ผ่านโปรแกรมไทยสคูลลันช์จัดซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และมีปริมาณสารอาหารครบถ้วนทุกเดือน ส่งผลให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ และมีภาวะโภชนาการที่ดี ตัวชี้วัดที่สอง มีระบบการบริหารการเงินและสินทรัพย์ โครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนออกใบเสร็จอย่างถูกต้องทุกครั้งที่มีการรับเงิน จัดทำเอกสารการจ่ายเงินถูกต้องครบถ้วน ตามระเบียบและแนวปฏิบัติเก็บรักษาเงิน และนำเงินดอกผลส่งคลังตามระเบียบ มีการนำฝากเงินโครงการอาหารกลางวันทุกครั้งที่ได้รับ และนำส่งเงินคงเหลือคืนองค์การบริหารส่วนตำบลทุกภาคเรียน จัดทำรายงานผลการใช้เงินโครงการให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบทุกเดือน มีคณะกรรมการการควบคุมดูแลพัสดุให้มีการใช้การบริหารพัสดุอย่างเป็นประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้โรงเรียนมีการบริหารการเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สาม มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีแผนการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผล โดยผู้อำนวยการโรงเรียนลงนิเทศติดตาม การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน และกิจกรรมที่สนับสนุนส่งเสริม โครงการอาหารกลางวันทุกเดือน ครูบันทึกสรุป รายงานผลการกำกับและติดตามนำผลไปปรับปรุงแก้ไข พัฒนาอย่างต่อเนื่องภาคเรียนละสองครั้ง ส่งผลให้การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีความเป็นระบบและครอบคลุมทุกกระบวนการ ตัวชี้วัดที่สี่ มีการพัฒนาบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย โรงเรียนมีแผนการพัฒนาบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวัน เช่น ประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีกิจกรรมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการส่งบุคลากรในโรงเรียนจำนวนสองคน เข้ารับการพัฒนาอบรมการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้จัดขึ้น มาขยายผลการดำเนินงานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ขยายผลให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง แม่ครัว คณะครูและบุคลากร ส่งผลให้โรงเรียนมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน และสามารถใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ได้อย่างคล่องแคล่ว มาตรฐานที่สอง ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนมีหลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีหลักสูตร มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน ในรูปแบบการบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาจัดให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น มีการประชุมรายงานผลการจัดการเรียนรู้ นำผลมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การจัดแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการกับการเรียนรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการดำเนินงานเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ได้แก่ แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ แหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกในกระชังและบ่อซีเมนต์ แหล่งเรียนรู้ผักปลอดสารพิษ แหล่งเรียนรู้มะนาวในบ่อซีเมนต์ แหล่งเรียนรู้พืชสมุนไพร และแหล่งเรียนรู้สหกรณ์นักเรียน มีการนำผลผลิตทางการเกษตรมาหมุนเวียนในโครงการอาหารกลางวัน ผ่านระบบสหกรณ์นักเรียนตามกิจกรรมผลผลิตสู่สหกรณ์ก่อนเข้าครัว มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของโครงการอย่างเป็นระบบ มีการใช้แหล่งเรียนรู้มาบูรณาการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียนมาแปรรูปผลผลิตและขยายผลสู่ชุมชน ครอบครัว สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ เช่น ข้าวเกรียบเห็ด ไข่เค็มสมุนไพร ปลาดุกแดดเดียว และน้ำพริกสมุนไพร ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สามารถจำหน่ายและนำไปประกอบอาชีพได้ ตัวชี้วัดที่สาม การสร้างองค์ความรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับนักเรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ในแต่ละระดับชั้นและความสนใจของผู้เรียน เช่น โครงงานสลัดโรเพื่อสุขภาพ โครงงานน้ำผึ้งมะนาว โครงงานไข่ม้วนเพื่อสุขภาพ โครงงานไข่เค็มสมุนไพร โครงงานข้าวยำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และโครงงานน้ำพริกสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ครูมีการออกแบบนวัตกรรมการเรียนการสอนวิชา การเลี้ยงไก่ไข่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง ส่งผลให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีการจัดทำ Best Practice โครงการชาวคงคาสุขภาพดี ชีวียั่งยืน ในชื่อกิจกรรม ผลผลิตเกษตรสู่สหกรณ์ก่อนเข้าครัว ส่งผลให้นักเรียน มีความรู้มีทักษะความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ และนำเสนอผลงานจนเป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชน มาตรฐานที่สาม ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีข้อมูลสารสนเทศ ด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน และวิธีการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนจัดทำข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกชั้นเรียน มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน สรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศ เป็นระดับโรงเรียน และนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผน แก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้คุณครูทราบข้อมูลภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเช่น การเฝ้าระวัง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทาน การดื่มนม และการออกกำลังกายให้เหมาะสม เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีภาวะโภชนาการ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ตัวชี้วัดที่สอง การนำโปรแกรม การจัดอาหารกลางวันไทยสคูลลันช์ไปใช้ในการจัดอาหารกลางวันให้กับผู้เรียน โรงเรียนมีการสำรวจความต้องการในการรับประทานอาหารของนักเรียน โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเสนอรายการอาหารผ่านกล่องรับความคิดเห็น ครูผู้รับผิดชอบจัดทำบันทึกรายการอาหาร ประชุม และวางแผนการจัดทำรายการอาหาร มีการเขียนรายการเมนูอาหาร และสารอาหารที่ได้รับผ่านป้ายประชาสัมพันธ์แสดงรายการอาหาร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมุนเวียนตรวจสอบรายการ และวัตถุดิบในการประกอบอาหารจากโปรแกรมไทยสคูลลันช์ทุกวัน ส่งผลให้โรงเรียนสามารถจัดอาหารกลางวันที่ได้มาตรฐาน ผ่านการคำนวณปริมาณสารอาหาร และคะแนนคุณค่าของเมนูอาหารในแต่ละวัน นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน และมีคุณค่าทางโภชนาการ ตัวชี้วัดที่สาม โรงเรียนมีมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารที่ดี ตามเกณฑ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โรงเรียนมีการแต่งตั้งครูเวรสวัสดิการประจำวันในการบริการ ติดตามการทำความสะอาด สถานที่รับประทานอาหาร บริเวณโรงอาหาร และระบบสุขาภิบาลที่ดีของโรงอาหาร ผ่านเกณฑ์ ยี่สิบห้า ข้อ เช่น สถานที่รับประทานอาหาร และบริเวณทั่วไปของโรงอาหาร มีความเป็นระเบียบสะอาด มีบริเวณที่เตรียมปรุงอาหารและผนังบริเวณเตาไฟทำด้วยกระเบื้องสภาพดี สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และสูงจากพื้น แปดสิบ เซนติเมตร มีภาชนะสำหรับใส่เครื่องปรุงสะอาด มีฝาปิด และวางสูงจากพื้น แปดสิบ เซนติเมตร ถาดหลุมทำด้วยสแตนเลส มีชั้นวางสำหรับคว่ำถาดหลุมที่ได้มาตรฐาน มีการวางช้อนส้อม เอาด้ามขึ้นใส่ในภาชนะที่โปร่ง มีถังขยะที่มีฝาปิดไม่รั่วซึม มีรางระบายน้ำที่มีสภาพดี มีการคัดแยกขยะเปียกและขยะแห้ง มีบ่อดักเศษอาหารและดักไขมันที่ใช้การได้ดีก่อนระบายน้ำเสียทิ้งผู้ปรุงผู้เสิร์ฟแต่งกายสะอาดมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงผ่านการตรวจสุขภาพประจำปีไม่มีโรคผิวหนังและโรคติดต่อตัวชี้วัดที่สี่การจัดบริการอาหารกลางวันและเครื่องดื่มให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึงเพียงพอและมีคุณภาพโรงเรียนมีการจัดทำอาหารกลางวันบริการนักเรียนทุกคนทุกวันในปริมาณที่เพียงพอและมีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่อย่างต่อเนื่องมีการสรุปผลการจัดให้บริการอาหารกลางวันและน้ำดื่มที่นักเรียนได้รับอย่างครบถ้วนทั่วถึงและมีคุณภาพโรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดอย่างเพียงพอทั่วถึงถูกสุขลักษณะของกรมอนามัยในทุกห้องเรียนอาคารเรียนและโรงอาหารมาตรฐานที่สี่ด้านการมีส่วนร่วมเครือข่ายตัวชี้วัดที่หนึ่งภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนมีภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการให้การสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลสกอมผู้ปกครองนักเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านท่าแมงลักโรงพยาบาลเทพาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเทพาสำนักงานเกษตรอำเภอเทพาวัดคงคาสวัสดิ์สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีร้านค้าในหมู่บ้านท่าแมงลักเครือข่ายรักสุขภาพและเครือข่ายโรงเรียนตำบลสกอมตัวชี้วัดที่สองการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายโรงเรียนมีการระดมความคิดโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านและวิทยากรมาถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรโดยการนำนักเรียนไปศึกษาเรียนรู้เช่นกิจกรรมการกินข้าวหมดจานดื่มน้ำหมดแก้วกิจกรรมข้าวยำสมุนไพรกิจกรรมการทำลูกประคบและน้ำมันเหลืองสมุนไพรกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำก้อนเชื้อเห็ดกิจกรรมยุวเกษตรกิจกรรมเครือข่ายรักสุขภาพส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้และความสามารถในการมาประยุกต์ใช้ในโครงการอาหารกลางวันได้โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรคนเงินและวัสดุมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในรอบปีการศึกษาคิดเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทมีการส่งเสริมผลผลิตระหว่างโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากชุมชนมาจัดทำอาหารกลางวันและนำผลผลิตของโรงเรียนที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวันไปจำหน่ายสู่ชุมชนผ่านระบบสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนและชุมชนร่วมกันวางแผนการทำเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์มาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนเกิดการเรียนรู้และชุมชนได้เป็นชุมชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตัวชี้วัดที่สามการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในรูปแบบและกิจกรรมที่หลากหลายผ่านช่องทางต่างๆจำนวนหกกิจกรรมหกช่องทางได้แก่กิจกรรมการเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวันผ่านช่องทางไลน์ผู้ปกครองและช่องทางหนังสือราชการกิจกรรมกินข้าวหมดจานดื่มน้ำหมดแก้วผ่านช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนกิจกรรมผู้ปกครองเลี้ยงอาหารนักเรียนผ่านช่องทางสารคงคา กิจกรรมโรงเรียนปลอดโฟมผ่านช่องทางเสียงตามสายหมู่บ้าน กิจกรรมประชุมให้ความรู้ผู้ปกครองนักเรียนในด้านโภชนาการในยุคโควิด ผ่านช่องทางการประชุมผู้ปกครอง และออกบูธจำหน่ายสินค้าแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดี มาตรฐานที่ ห้า ด้านผลผลิตผลลัพธ์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ โรงเรียนมีการตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนักเรียนทุกคนเป็นประจำทุกเดือน ลงในแบบบันทึกสุขภาพนักเรียนแบบสสสาม มีการรายงานภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนทั้งโรงเรียนทุกภาคเรียน จากข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงใน ดี เอ็ม ซี เดือนกรกฎาคมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่านักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการดังนี้ ผอมจำนวนห้าคน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสามหนึ่ง เตี้ย จำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสี่แปด และอ้วน จำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดเก้าศูนย์ เนื่องจากเป็นช่วงสถานการณ์โควิด นักเรียนต้องอยู่บ้าน ตามนโยบายหยุดเชื้อเพื่อชาติ ส่งผลให้นักเรียนไม่ได้รับการดูแล และไม่มีการควบคุมคุณภาพอาหาร ตัวชี้วัดที่สอง ผลการแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการ จากผลการบันทึกภาวะทุพโภชนาการ ในช่วงปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่านักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนจึงมีการประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โดยมีโครงการกิจกรรมต่างๆมาสนับสนุน ซึ่งนักเรียนอ้วนใช้กิจกรรมออกกำลังกาย และจัดอาหารกลางวันที่เน้นผักและผลไม้ นักเรียนผอม แก้ปัญหาโดยการให้นักเรียนนำอาหารกลางวันที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวันกลับไปรับประทานที่บ้าน เตี้ย แก้ปัญหาโดยการให้ดื่มนมวันละสองถุง และนำนมที่เหลือในวันศุกร์กลับไปดื่มที่บ้าน ส่งผลให้นักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ผอม ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ และนักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงสูงกว่าเกณฑ์อ้วน ลดลงร้อยละ ห้าจุดแปดสอง